ที่ตรวจสอบเราได้พบความจริงนะครับว่าค่านิยมการบริโภคพืชผักหน้าตาสวยงามทำให้เกษตรกรจำนวนไม่น้อยต้องทำทุกวิถีทางทั้งการใส่ปุ๋ยยาฆ่าแมลงและยากำจัดศัตรูพืชเพื่อให้ได้ผลผลิตตรงตามความต้องการของตลาดและขายได้ราคานะครับแต่ว่าจะมีสักกี่คนครับที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค
หลายรายการที่ EU ถอดเนี่ยปรากฏว่ามันยังเป็นสารเคมีที่ บ้านเราเนี่ยยังใช้
คนไทยเสี่ยงอันตรายจากสารเคมีเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกว่า 27,000 รายการ
บางทีก็ใช้หลายอย่างปนกันใช้ตัวเดียวไม่ได้ผลก็ผสมอีกหลายชนิด ปนกันปนกันไปนะฮะก็ทำให้สารเคมีก็เต็มประเทศ
ทุกพื้นที่ที่เราเข้าไปตรวจสอบนั้นพบการใช้สารเคมีเกษตรอย่างแพร่หลายนะครับภาพที่เกษตรกรฉีดพ่นยาฆ่าแมลงและกำจัดศัตรูพืชมีให้เห็นอยู่ทั่วไปซึ่งก็สอดคล้องกับตัวเลขการอนุญาตขึ้นทะเบียนการค้าสารเคมีเกษตรของไทยที่สูงกว่า 27,000 รายการซึ่งอาจจะมากที่สุดในโลกนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าผักผลไม้ที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้ปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
ไป
แม้จะเพิ่งอายุ 14 ปี แต่น้องปังปอนต้องฉีดอินซูลินทุกวันเช้าเย็นติดต่อกันมานานกว่า 5 ปีแล้ว หลังแพทย์ตรวจพบว่าเด็กหญิงป่วยเป็นโรคเบาหวาน โดยมีสาเหตุมาจากได้รับสารเคมีเกษตรที่พ่อแม่ใช้ฉีดพ่นแปลงผักอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายมาปลูกบ้านอยู่กลางแปลงผักตั้งแต่เธออายุเพียง 4 ขวบ ผลของยาฆ่าแมลงทำให้ตับอ่อนมีปัญหาไม่ผลิตอินซูลิน ค่าน้ำตาลในเลือดของน้องปังปอนเพิ่มสูงกว่า 90-200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ บางครั้งสูงถึง 350 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เด็กวัยเดียวกันมีน้ำตาลในกระแสเลือดเฉลี่ย 80-126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ไปไปหั่นน่ะมันก็ที่ คันต่อได้สิผ่านเลยบ่ได้สอบบ่ได้เสียเงินจักเที่ย
พ่อแม่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเมื่อน้องปังปอนอายุ 9 ขวบ ตอนนั้นเธอมีอาการเหนื่อยง่าย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักลงอย่างรวดเร็ว
จ้ะโทษจ้ะเพราะว่าเราไม่รู้เท่าถึงการเลยจ้ะว่าลูกเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดย้อนหลังไป ก็ปลูกผักแถวนี้แหละเต็มพ่อเขาก็ฉีดยากลางคืนมาก็นอนไหม
ค่ะ อืม
ใครคิดว่าจะเป็นกับยานี่ก็ไม่รู้จ้ะ
อืม
เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะอันตรายตอนนั้นมันยังไม่เข้าอบรมใช่ไหม พอเข้าอบรมมาแล้วก็ ก็ดีขึ้นจ้ะก็ห่วงเขามากเพราะเขาจะเป็นมากกว่านี้อีก ก็เลยผ่อนยาลงมั่งจ้ะแต่ก่อนก็ไม่รู้ว่า <laughs> ถ้ารู้ก็จะไม่ทำเลยจะปลูกไกลๆนู่นแหละนี่แถวนี้ปลูกเต็มไปหมดแล้วจ้ะ ผักที่มีสารพิษทั้งนั้นเลยเป็นปลูกกะหล่ำปีอย่างเงี้ย
ครอบครัวของน้องปังปอนก็เหมือนกับชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นที่ยึดอาชีพเกษตรกรปลูกผักส่งขายตามท้องตลาด ข้อมูลจากสถานีอนามัยหนองเปือยพบว่าเกษตรกรที่นี่นิยมใช้ยาฆ่าแมลงโดยเฉพาะในแปลงปลูกกะหล่ำปลีฉีดพ่นยาฆ่าแมลงมากถึงสัปดาห์ละ2 ครั้งและมีเกษตรกรเข้ารับการรักษาด้วยอาการแก้พิษแบบเฉียบพลันเฉลี่ย 80-100 รายในระยะเวลา 6 เดือนแต่มีเพียงครอบครัวล้นทมเท่านั้นที่พบว่ายาฆ่าแมลงมีผลต่อเด็กทั้งที่ไม่ได้สัมผัสสารเคมีโดยตรง
วิถีชีวิตก็จะอยู่กับ การสัมผัสสารเคมีของพ่อแม่ที่ทำพฤติกรรมการใช้สารเคมีจนกระทั่งเขาอายุได้9 ปีเขาก็เริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานนะคะ ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองเรือและโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วก็เป็นเบาหวานชนิดที่ว่า ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยลงนะคะต้องฉีดอินซูลินนะคะ
คนไข้เบาหวานเป็นจั่งใด
ค่ะ
ได้ไปหาหมอไปตรวจบ่คะ
ไปจ้า
ไปวันที่เท่าใดนี่ครั้งล่าสุดอ๋อวันที่19เมษาเนาะเป็นจั่งใดน้ำตาลในเลือด
ที่ 19 จ้า น้ำตาล200จ้าสูง
อ๋อสูงอยู่ได้200
ทุกวันนี้ครอบครัวล้นทมยังใช้ชีวิตอยู่กลางแปลงผักที่พวกเขาปลูกทั้งข้าวโพดพริกและกะหล่ำปลีแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการลดปริมาณการใช้สารพิษเปลี่ยนไปใช้สารชีวภาพทดแทน นอกจากนั้นยังลดความถี่ในการฉีดพ่นยาโดยเลือกช่วงเวลาที่ลูกสาวไปโรงเรียน แต่ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจสายเกินไป
ไม่ถึง20 ปีนะถ้าคุมอาหารไม่ได้หมอเขาบอก ก็บอกว่าทำไงดีถึงจะคุมเขาได้ ถ้าน้องเขาคุมอาหารไม่ได้ก็ไตเขาจะวายอย่างเงี้ย แล้วก็โรคอะไรโรคหัวใจไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็หลายอย่างจ้ะแต่เขากลัว
อืม
กังวลมากจ้ะ
ค่ะ
สงสารเขาบางทีก็นั่งร้องไห้เลย
อืม
ข้อมูลจากสถานีอนามัยหนองเปือยระบุว่าเกษตรกรในพื้นที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเฉลี่ยปีละ1 คนและทุกคนมีพฤติกรรมเหมือนกันคือฉีดพ่นยาฆ่าแมลงโดยไม่ป้องกันตัวเอง สอดคล้องกับงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกากรีซและกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียซึ่งระบุตรงกันว่าสารพิษที่ปนเปื้อนในอาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงในระบบต่อมไร้ท่อเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมน้ำเหลืองพาร์กินสันและเบาหวาน
เกษตรกรหนึ่งคนถ้าใช้สารเคมีปริมาณมาก มันจะทำให้ผลผลิตที่ส่งออกไปสู่ผู้บริโภคนะ มันจะส่งผลต่อคนจำนวนมากนะคะ ไม่เหมือนการปลูกกินธรรมดาของคนทั่วไป ค่ะ มันจะเป็นอาชีพที่ว่าส่งผลกระทบมาก ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเขาไม่ถูกต้องนะคะ
รายงานจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ระบุว่าประเทศไทยมีเนื้อที่ทำการเกษตรมากเป็นอันดับที่ 48 ของโลก แต่มีสถิติการนำเข้าสารเคมีเกษตรสูงเป็นอันดับหนึ่ง ความนิยมในการใช้สารเคมีเกษตรจำพวกยาฆ่าแมลงของเกษตรกรไทย สะท้อนผ่านตัวเลขการนำเข้าสารเคมีเมื่อปีที่แล้ว ที่สูงถึง 117 ล้านกิโลกรัม คิดเป็นมูล